คุณเคยเห็นคนที่แพ้ แต่กลับได้รับชัยชนะยิ่งใหญ่กว่ารางวัลหรือเปล่า นี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มมหัศจรรย์ ที่ทำให้ทั้งโลกต้องลุกขึ้นยืนปรบมือ เวทีบัลลงดอร์สว่างไสว เสียงแฟลชดังระยิบระยับ ผู้คนทั้งหอลุ้นว่ารางวัลนี้จะตกเป็นของใครกันแน่ และเมื่อชื่อที่ถูกประกาศไม่ใช่เขา เสี้ยววินาทีนั้น กล้องทั้งหมดหันไปหาหนุ่มน้อยลามิเน่ยามาง แต่แทนที่จะผิดหวัง เขากลับยิ้มกว้าง ดวงตาเปล่งประกายราวกับบอกว่า รางวัลไม่ได้กำหนดคุณค่าในหัวใจผม ภาพรอยยิ้มนั้นถูกแชร์ไปทั่วโซเชียล โลกทั้งโลกต่างพูดถึงเด็กคนนี้ ว่าเขาคือผู้ชนะตัวจริง มันคือบทเรียนที่ทำให้คนทุกวัยต้องหยุดคิดว่า ในบางครั้ง การแพ้บนเวที อาจคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในใจผู้คน และนี่คือพลังของความมุ่งมั่นที่ไม่มีรางวัลไหนมาปิดกั้นได้ เหมือนกับคุณที่ไม่ยอมแพ้ต่อเป้าหมายของตัวเอง